คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ชุบมือเปิบ ในเวลาเดียวกันลำแสงเหาะเหินสีแดงสายหนึ่งที่ได้พุ่งทะยานห่างไปไกลแล้วพลันเร่งความเร็วขึ้นและพุ่งหายลับไปในระยะไกลเพียงชั่วพริบตา เงาร่างที่อยู่ภายในลำแสงเหาะเหินสายนั้นก็คือบุรุษหน้าเหลี่ยมที่เหลืออยู่อีกผู้หนึ่งในเวลานี้สีหน้าของบุรุษหน้าเหลี่ยมเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง หานลี่ไม่แม้แต่จะถอนกำปั้นกลับคืนมาร่างพลันหายไปจากจุดนั้นพร้อมกับเส้นแสงอัศนีสีเงิน บูมได้ยินเสียงกัมปนาทดังขึ้นหลายครั้งจากขอบฟ้าอันห่างไกลจากนั้นก็มีประกายแสงสุกใสเจิดจ้าขุมหนึ่งระเบิดออกมาจากจุดนั้นหลังจากเปล่งแสงกระพริบวูบวาบอย่างน่ากลัวอยู่สองสามครั้งขอบฟ้าก็กลับมาเป็นปกติดังเดิม ส่วนลำแสงห่อเหินสีแดงที่เดิมทีเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นสายนั้นพลันหายไปในพริบตา เมื่อเห็นฉากนี้ลู่อวิฉิงที่อยู่ในจุดที่ห่างไปไม่ไกลนักพลันเบิกตากลมกว้างราวกับยังตกตะลึงตั้งสติไม่ได้ต่อเหตุการณ์พลิกผันเบื้องหน้าที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นไม่กี่อึดใจสายรุ้งเขียวสายหนึ่งก็พุ่งกลับมาร่างของหานลี่ปรากฏขึ้น ลู่อวิฉิงจ้องมองไปที่หานลี่ซึ่งมีหน้าตาธรรมดาสามัญดูแล้วไม่มีสิ่งใดโดดเด่นที่อยู่เบื้องหน้าผู้นี้สีหน้าค่อนข้างซับซ้อนปรากฏขึ้นบนใบหน้าราวกับไม่รู้ว่าควรเอ่ยวาจาใดออกมา หานลี่เอ่ยวาจาออกมา คุณหนูลู่บิดาท่านกำลังรอท่านอยู่พวกเราไปกันเถอะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ลู่อวิฉิงจึงผินหน้ามองไปยังทิศทางของเกาะพระจันทร์แดงอย่างเงียบงันด้วยสีหน้าที่ดูลังเลเล็กน้อย หานลี่จึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเนิบช้า สองคนนั้นอาจไม่ได้เป็นคนเพียงกลุ่มเดียวของเกาะขนนกเขียวที่อยู่ในบริเวณนี้ ส่วนเรื่องพี่ชายของท่านเชื่อว่าบิดาท่านคงจะจัดการเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ดวงตาคู่งามของลู่อวิฉิงเบิกกว้าง ท่านรู้ได้อย่างไร หานลี่เอ่ยอธิบาย ก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางมาช่วยเหลือท่านบิดาท่านได้บอกกล่าวเรื่องนี้กับพวกเราแล้ว ลู่อวิฉิงตกตะลึง พวกท่าน หานลี่เอ่ยขึ้นด้วยท่าทีเป็นปกติ นอกจากข้าแล้วยังมีสหายนักพรตอีกสิบกว่าคนที่กำลังตามหาท่านอยู่เพียงแต่ผู้แซ่หลิวค่อนข้างโชคดีที่อยู่ใกล้บริเวณนี้โดยบังเอิญบิดาท่านผู้เป็นเจ้าเกาะเพื่อให้พาท่านกลับไปอย่างปลอดภัยได้ทุ่มเทเงินทองออกไปไม่น้อย ลู่อวิฉิงถอนหายใจออกมาพลางเอ่ยพึมพำ เอาเถอะข้าจะกลับไปกับท่าน บนท้องฟ้าเหนือทะเลอันกว้างไกลสุดสายตาสายรุ้งแสงสองสายได้ห่อเหินมาด้วยกันความเร็วนั้นรวดเร็วอย่างยิ่งชั่วพริบตาก็พุ่งทะยานไปไกลหลายร้อยลี้ ภายในลำแสงนั้นปรากฏเงาร่างสองร่างหนึ่งบุรุษและหนึ่งสตรีร่างหนึ่งสวมชุดเขียวส่วนอีกร่างสวมชุดขาวราวหิมะที่แท้เป็นหานลี่และลู่อวิฉิง ใบหน้าของลู่อวิฉิงค่อนข้างสีด่างครูดคาดพลางเหลือบมองไปทางหานลี่ที่อยู่ด้านข้างห่างไปไม่ไกลนักท่าทางคล้ายต้องการเอ่ยอันใดแต่ยังลังเลใจที่จะเอ่ยออกมา หานลี่ไม่ได้หันไปมองแต่เอ่ยคำพูดปลอบใจออกมา ไม่ต้องกังวลเกาะสนต้องลมอยู่เบื้องหน้าใกล้ถึงแล้วที่นั่นมีเขตอาคมเคลื่อนย้ายที่จะส่งตัวพวกเรากลับไปยังอาณาเขตใกล้เคียงของกอวายุทมินได้ ลู่อวิฉิงพยักหน้าเล็กน้อย ได้ครั้งนี้ต้องขอบคุณพี่หลิวแล้ว ก่อนหน้านี้เดิมทีนางก็ได้รับบาดเจ็บมาบ้างแล้วแม้หลังจากนั้นได้กินโอสถฟื้นฟูมาระยะหนึ่งแล้วก็ตามแต่หลายวันมานี้ได้เร่งรีบเดินทางอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด จึงใช้พลังปราณไปมาก ในที่สุดก็มาถึงจุดที่ค่อนข้างแบกรับไม่ไหวแล้ว หานลี่โบกมือและไม่เอ่ยอันใดออกมาอีก อันที่จริงเพื่อดูแลสตรีผู้นี้หานลี่จงใจลดความเร็วในการห่อเหินลงมาแล้ว ถึงอย่างไรหานลี่ก็ไม่มีสมบัติวิเศษที่ใช้ห่อเหินที่เหมาะสมกับสตรีผู้นี้แม้แต่น้อย ขณะที่ทั้งสองบินข้ามหมู่เกาะแห่งหนึ่งไปเป็นระยะทางไม่เกินพันกว่าลี้หานลี่พลันขมวดคิ้วเล็กน้อยรีบหยุดร่างลงและเอ่ยปากร้องเตือนด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ เดี๋ยวก่อน ลู่อวิฉิงมีสีหน้าตกตะลึงปากจิ้มลิ้มรูปผลซิ่งของนางเผยอขึ้นเล็กน้อยคล้ายต้องการเอ่ยถามอันใดบางอย่างแต่ยังไม่ทันได้เอ่ยวาจาออกมาตรงสุดขอบฟ้าอันห่างไกลพลันมีลำสังหาหกาวสามสายสว่างวาบขึ้นและพุ่งตรงมาทางด้านนี้อย่างรวดเร็ว นี่คือ ลู่อวิฉิงมีสีหน้าตื่นตระหนกขณะที่กำลังจะเปล่งเสียงร้องออกมาแต่เมื่อเห็นว่าหานลี่เพียงยื่นสองมือออกมาขวางไว้เบื้องหน้าของตนเองโดยสัญชาตญาณ อีกทั้งยังมีสีหน้าท่าทางสงบเยือกเย็นจึงทำให้ลู่อวิฉิงอดรู้สึกวางใจลงไม่ได้ เพียงเห็นว่าลำแสงเหาะเหินทั้งสามสายนั้นได้หยุดยั้งลงที่เบื้องหน้าคนทั้งสองในระยะหลายร้อยจ้างหลังจากประกายแสงจางหายไปเงาร่างสามร่างสองบุรุษและหนึ่งสตรีก็ปรากฏออกมา บุรุษที่อยู่ด้านหน้าเป็นบุรุษร่างกำยำผู้หนึ่งเยื้องไปด้านหลังเป็นสตรีสาวสวมผ้าคลุมหน้าสีดำผู้หนึ่งและบุรุษหนุ่มร่างผอมเพรียวอีกผู้หนึ่งที่แท้ทั้งสามคนนี้ก็คือสามปีศาจแห่งเส้าซานที่หานลี่เคยพบหน้ามาก่อนที่ตำหนักยันข่าวสาร บุรุษร่างกำยำจ้องมองไปที่ร่างของสตรีสาวชุดขาวที่อยู่ด้านหลังหานลี่ก่อนเอ่ยขึ้นอย่างยิ้มแย้มยากปกปิดความยินดีบนใบหน้าเอาไว้ได้ ฮ่าฮ่าสหายนักพรตท่านนี้ลำบากท่านแล้วมอบคุณหนูใหญ่ลู่ให้พวกเราเถอะหนทางต่อไปข้างหน้าก็ให้พวกเราคุ้มกันนางกลับไปที่กวายุทมินอย่างปลอดภัยไร้อันตรายก็แล้วกัน สีหน้าของหานลี่ยังคงเป็นปกติพลางเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสงสัยเล็กน้อย สหายนักพรตทั้งหลายหมายความว่าอย่างไร บุรุษหนุ่มร่างผอมเพรียวหัวเราะเห่อๆก่อนเอ่ยขึ้น เจ้าหนูหากฉลาดก็ไม่จำเป็นต้องถามให้มากความฉวยโอกาสที่พวกเรายังอารมณ์ดีอยู่จงรีบไสหัวไปจากทะเลแห่งนี้ทันที สตรีสาวสวมผ้าคลุมหน้าสีดำก็เอ่ยขึ้นเป็นเชิงข่มขู่ด้วยเช่นกัน ข้าอยากแนะนำท่านสักประโยคแม้ว่าเงื่อนไขที่เจ้าเกาะลู่ให้สัญญาไว้จะน่าดึงดูดใจอย่างยิ่งแต่ท่านก็ต้องมีชีวิตรอดกลับไปเสพสุขกับมันด้วยเช่นกัน หานลี่เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ แต่ข้าเป็นคนพบคุณหนูลู่ก่อนสหายท่านกระทำเช่นนี้ไม่คิดว่ามากเกินไปสักหน่อยหรือ มากเกินไปสักหน่อยในเมื่อสหายนักพรตท่านพูดเช่นนี้ถ้าเช่นนั้นก็จงอยู่ที่นี่ด้วยกันเถอะพวกข้าจะรับผิดชอบส่งเจ้ากลับบ้านเอง บุรุษร่างกำยำมีสีหน้ามืดมนลงทันที จากนั้นจึงเอ่ยตอบอย่างเย็นชาโดยเฉพาะคำว่ากลับบ้านสองคำนี้ที่ใช้น้ำเสียงเน้นหนักเป็นพิเศษ เมื่อได้ยินดังนี้หานลี่ยังคงมีสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อยแต่ลู่อวิฉิงที่ยืนอยู่ข้างหลังกลับแสดงสีหน้ายุ่งยากลำบากใจก่อนก้าวเดินออกมา ผู้อาวุโสทั้งสามขออย่าสร้างความลำบากใจให้พี่หลิวได้หรือไม่การเดินทางต่อไปข้างหน้าอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เหตุใดท่านทั้งสามถึงไม่ร่วมมือกับพี่หลิวและพาข้ากลับไปด้วยกันเล่าถึงตอนนั้นข้าย่อมต้องขอให้ท่านพ่อมอบรางวัลแก่พวกท่านทั้งสามอย่างเท่าเทียมด้วยเช่นกันลู่อวิฉิงขบคิดครู่หนึ่งก่อนเอ่ยคำพูดเหล่านี้ออกมา เมื่อชายร่างกำยำได้ยินสิ่งนี้ก็มีสีหน้าขบคิดคล้ายกับกำลังคิดถึงความเป็นไปได้ของเรื่องนี้สตรีสาวสวมผ้าคลุมหน้าสีดำก็เงียบงันไม่เอ่ยวาจาและไม่สามารถบอกได้ว่ามีสีหน้าเป็นอย่างไร ในขณะที่ลู่อวิฉิงคิดว่าคำพูดของตนเองใช้ได้ผลบุรุษหนุ่มร่างผอมเพรียวผู้นั้นก็เผยสีหน้าเจ้าเล่ห์ก่อนเอ่ยปากออกมา แม้ว่ามีคนช่วยคุ้มกันเพิ่มขึ้นความสำเร็จย่อมมีมากขึ้นแต่ถึงอย่างไรรางวัลก็มีอยู่จำกัดแน่นอนว่าหากคนรับส่วนแบ่งน้อยไปหนึ่งคนย่อมสามารถได้รับผลประโยชน์เพิ่มมากขึ้นแล้ว เมื่อบุรุษร่างกำยำได้ยินดังนี้จึงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยจิตสังหารสายหนึ่งว่าผ่านขึ้นในดวงตา เมื่อเห็นดังนี้หานลี่ก็อดเอามือลูบคางไม่ได้ ในเวลานี้เองเสียงของลู่อวิฉิงพลันดังขึ้นในใจของหานลี่ พี่หลิววินยูชนพึงรู้รักษาตัวรอดท่านควรหลบหลีกไปก่อนชั่วคราวรอจนกระทั่งข้ากลับไปถึงเกาะวายุทมินแล้วข้าย่อมต้องบอกความจริงกับท่านพ่อของข้าเอง หานลี่หันไปมองลู่อวิฉิงแล้วยิ้มเล็กน้อยก่อนส่ายศีรษะ ภารกิจที่เจ้าเกาะลู่ออกประกาศไปนั้นเพียงต้องการตาหาท่านหรือพาท่านกลับไปอย่างปลอดภัยเท่านั้นไม่ได้สนใจว่าเป็นผู้ใดพาท่านกลับไป ดังนั้นต่อให้คนทั้งสามสังหารข้าแล้วพาท่านกลับไปก็ถือว่าได้บรรลุภารกิจแล้วบิดาท่านก็มิอาจไม่ยอมรับนอกจากนี้เมื่อถึงตอนนั้นไม้ได้กลายเป็นเรือไปแล้วบิดาท่านย่อมไม่มีวันไปสืบสาวตรวจสอบเซียนพเนจรสามคนเพื่อคนแปลกหน้าคนหนึ่งอย่างข้าหรอก เมื่อได้ยินเช่นนี้ลู่อวิฉิงอดตะลึงงันไปไม่ได้เห็นได้ชัดว่านางไม่เคยคำนึงถึงเรื่องนี้มาก่อน จากนั้นหานลี่จึงหันไปมองคนทั้งสามแล้วเอ่ยถามเสียงดัง นอกจากนี้สามคนนี้ก็ไม่คิดจะปล่อยข้าไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วสามปีศาจแห่งเซาซานที่ข้ากล่าวมานั้นถูกต้องหรือไม่ บุรุษร่างกำยำก็ไม่เสแสร้งอีกต่อไปและยอมรับอย่างน่าชื่นตาบาน จูจูเดิมทีข้าไม่อยากลงมือต่อหน้าคุณหนูลู่แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ลู่อวิฉิงพลันมีสีหน้าไม่น่าดูขึ้นมาในที่สุดพลางสาวเท้าก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวขึ้นมายืนอยู่เบื้องหน้าของหานลี่ก่อนเอ่ยขึ้น พี่หลิวมีพระคุณช่วยชีวิตข้าหากพวกท่านต้องการสังหารเขาก็ต้องผ่านข้าไปเสียก่อน เมื่อสามปีศาจแห่งเศร้าซานได้ยินเช่นนี้พลันมีสีหน้าคาดไม่ถึงปรากฏขึ้นบนใบหน้า ขณะที่หานลี่มองไปที่เงาร่างบอบบางที่อยู่ตรงหน้าตนเองในใจอดรู้สึกตื้นตันเล็กน้อยไม่ได้ จากนั้นจึงยื่นมือไปตบไหล่หลู่วี่ฉิงพลางดึงนางให้หลบไปข้างหลังก่อนเอ่ยขึ้นโดยหันหลังให้นาง ผู้แซ่หลิวไม่มีนิสัยชอบหลบซ่อนอยู่ข้างหลังสตรี คำพูดเพิ่งสิ้นสุดลงร่างของหานลี่พลันหายไปจากจุดนั้นในฉับพลัน เพียงพริบตาพลันได้ยินเสียงฟ้าร้องดังเปรี้ยงประกายสายฟ้าผืนหนึ่งปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของบุรุษหนุ่มร่างผอมเพรียวผู้นั้นจากนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดตูมดังขึ้น ตาข่ายสายฟ้าสีเงินที่มีความกว้างร้อยกว่าจ้างพลันคลี่แผ่ขยายออกมาเส้นแสงอัศนีเรียวเล็กมากมายนับไม่ถ้วนแผ่พุ่งออกไปทั่วทุกทิศทางเงาร่างสีเขียวคลุมเครือสายหนึ่งพลันพุ่งทะลุผ่านออกมา เพียงได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนน่าสังเวชดังมาจากภายในประกายสายฟ้าเงาร่างหนึ่งที่ทั่วร่างถูกห่อหุ้มด้วยผลึกน้ำแข็งสีดำพุ่งออกมาจากประกายสีเงินจากนั้นจึงล้มลงไปที่ข้างกายของบุรุษร่างกำยำน้องสาม บุรุษร่างกำยำและสตรีสาวสวมผ้าคลุมหน้าสีดำต่างตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าคาดไม่ถึงว่าหานลี่จะลงมือจู่โจมได้อย่างเด็ดขาดและรวดเร็วถึงเพียงนี้ เพียงชั่วพริบตาหานลี่ก็โจมตีใส่บุรุษหนุ่มร่างผอมเพรียวผู้นั้นไปแล้ว ลู่อวิฉิงก็ถูกฉากนี้ทำให้ตกตะลึงตัวแข็งทื่ออยู่กับที่เช่นกัน แต่เมื่อคิดถึงความแข็งแกร่งที่หานลี่ได้แสดงออกมาก่อนหน้านี้จึงสงบอารมณ์ลงไปหลายส่วน กึกกึกกึกได้ยินเสียงผลึกน้ำแข็งแต่งกระจายลงมาร่างของบุรุษหนุ่มร่างผอมเพรียวปรากฏขึ้นอีกครั้งเสื้อผ้าทั่วทั้งร่างมีรอยไม่เกรียมสีดำและฉีกขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยควันสีดำลอยกรุ่นขึ้นมาจากศีรษะท่าทางดูค่อนข้างลำบากทุลักทุเลอยู่ไม่น้อย บุรุษหนุ่มร่างผอมเพรียวพลิกมือมาหือยิบโอสถหลายเม็ดใส่ปากพลางขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอย่างโกรธแค้นขณะเอ่ยวาจา พี่ใหญ่พี่รองอย่าเพิ่งสังหารมันในทันใดอีกสักครู่ข้าจะถลกหนังของมันออกมาแล้วเอาไปคลุมกลองของข้า หลังจากกล่าวจบบุรุษหนุ่มผู้นั้นก็โบกมือคราหนึ่งแสงสีดำกระพริบวาบขึ้นที่เบื้องหน้าในทันทีกลองใหญ่สีดำขนาดเท่าโถน้ำใบหนึ่งพลันปรากฏขึ้นมา ตัวกลองมีลักษณะกลมมนห่อหุ้มด้วยหนังกลองสีเหลืองขี้ผึ้งชั้นหนึ่งเมื่อมองดูครั้งแรกอาจดูแล้วไม่มีอันใดแปลกประหลาดแต่หากเพ่งมองอย่างละเอียดก็อดทำให้ผู้คนรู้สึกขนลุกชี้ชันไม่ได้ เพียงเห็นว่าที่ด้านข้างของตัวกลองด้านหนึ่งมีใบหน้าเหี่ยวย่นเบ้าตาและปากกลวงโบดูเหมือนเป็นใบหน้าที่ถูกถลกออกมาอย่างสมบูรณ์ใบหนึ่ง เมื่อเห็นสิ่งนี้หานลี่ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นจึงสะบัดข้อมือคราหนึ่งกระบี่ยาวสีดำเล่มหนึ่งพลันปรากฏขึ้นมาหานลี่ถือกระชับกระบี่ยาวไว้ในมือ เพียงเห็นหานลี่สะกิดปลายเท้าลอยตัวขึ้นไปบนอากาศ จากนั้นจึงฟาดฟันกระบี่ลงไปบนร่างของบุรุษหนุ่มร่างผอมผู้นั้นอย่างรวดเร็ว เงากระบี่สีดำที่ทำให้คนตาพร่าพรายหลายร้อยสายพลันระเบิดออกมาจากมวลอากาศว่างเปล่าราวกับคลื่นพายุลูกแล้วลูกเล่าสาดเข้าหาชายฝั่งก็ไม่ปาน ตึงในเวลานี้เองพลันมีเสียงโลหะกระทบกันดังคมชัดกังวานขึ้นกลางอากาศระลอกคลื่นไร้รูปขุมหนึ่งสั่นกระเพื่อมขึ้นในความว่างเปล่ากลายเป็นกระแสพลังอ่อนโยนนุ่มนวลขุมหนึ่งแผ่พุ่งออกไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายตรงเข้าต้านทานและค่อยๆทำลายเงากระบี่สีดำไปทีละน้อย เพียงเห็นบุรุษร่างกำยำผู้นั้นไม่รู้ว่ามายืนอยู่ตรงหน้าบุรุษหนุ่มร่างผอมเพรียวตั้งแต่เมื่อใดมือหนึ่งประคองขันชิ่งโบราณสีเขียวอมดำใบหนึ่งอีกมือหนึ่งถือกระบองทองแดงอันหนึ่งที่แกะสลักศีรษะสัตว์ประหลาดโบราณเอาไว้บนด้ามกระบอง ถัดจากบุรุษร่างกำยำในจุดที่อยู่ห่างไปไม่ไกลนักสตรีสาวสวมผ้าคลุมหน้าสีดำผู้นั้นก็ประคองผีผากระดูกขาวโพลนหน้าขนลุกชิ้นหนึ่งไว้ในอ้อมแขนนิ้วของนางกำลังดีดสายผีผาสีดำอย่างนุ่มนวลแผ่วเบา จบตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด